สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ ขุนแผนพายเดี่ยว บ้านกลางก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อดิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรุ่นเพดานโบสถ์ก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระท่ากระดานกุใหม่จังหวัดกาญจนบุรีก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อตะกั่ว มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวพิมพ์หลวงพ่อโตก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขพิมพ์บัวเล็บช้างปี สองสี่หกศูนย์ เนื้อทองเหลือง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ พระคงลำพูนกุเก่าก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อดิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ หลวงพ่อโตกุชีปะขาวหายพิมพ์ใหญ่ก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อดิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระสังกระจายสมัยรัตนโกสินทร์ขนาดหน้าตัก สอง นิ้ว ก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อโลหะผสม มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดนนทรีรุ่นแรก ปี สองสี่แปดเก้า เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิญบล็อกนิยม ปี สองสี่แปดห้า เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับ เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วยอยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ